Você quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo, vou dar tapa, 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 tapa.
นับเขาดาว
3 2 1
ขีขาปูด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 
ยุทธยาถ้าวันนี้เขาได้แชมป์นะถ้าจำไม่ผิดนะพี่ยอด
อ่าฮะ
น่าจะเป็นแชมป์ที่5แล้วเฮียแล้ว
Go
เรียบ go มาเนสชัย
ฟัก
ตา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 
ฟัก
ตา
ฟักนี่แหละครับมากับตันแอมว่ายังไงไหลเอายาวมากับตันปูแล้วก็จังหวะนี้ก็ไปไม่ผ่านเอาครับยังมาอยู่ครับแล้วเมสซี่
เรียบ go เฮียแล้ว
ณัฐพลครับจ้องหน้าจ้องตาให้มาจังหวะนี้ครับตรงกลางมีพื้นที่โยกย้ายใส่เอวครับมาอนันต์ให้เพื่อน
แล้วก็
แล้วก็
ไม่ฟาว
โอเค
เฮียแล้วโอเคใจเย็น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 
น้องขอโทษแล้ว
โอเคโคตรเท่
โอเคโอเค
นี่เป็นไง
เอาโคตรเท่
5,000ก็5,000
5,000ก็5,000
นี่ครับบางนันถึงเพชรบุรียังนั่งอยู่ครับ
ครับผม
เอาละครับไปกันต่อครับข้างสนามข่าวไม้
แล้วก็
มาจังหวะนี้พุทธิเป้า
เฮ้ย
เฝ้า
แล้วก็แฮกมานี่
เฮ้ย
มาพี่
ข้างนอก
เอาแล้วเจ้าแฮก
เฮียแล้ว
เฮียแล้ว
เดี๋ยวไอ้เฮียหาใบไม่เจอ
เอาใบอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยใบอยู่ไหนเฮ้ยใบเหลือง เอาดิ
เอาก็ไปกันต่อครับแฮกกันแล้วซี่ก็วางมายาวๆเวตุ้ม แล้วก็ ฟ้า
เฉีย
แล้วครับ
โอ้
มันจะมีสูตรหรือเปล่าแล้วขยับหลอกครับมาที่สกาวิทใส่ขวาฉลับมาเฮ้ยควาย
ก็ ใครวะน่ะ ธเนศแสงทองไอ้เฮียควายเสย
ควายไม่ไงแก้ไขให้มาตรงกลางมีพื้นที่กับเพชรปูออกมาวัชรพงศ์ซูบิล
เรียกก็
เรียบ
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 โลย
เมลก็เมลก็เมสซี่
มันแล้วก็ไม่เส
เอ
วัชรพงศ์
ซู
บิบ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 
โอ้โหจับจังหวะนี้แล้วพลิกใส่ขวาเสียบลองเอาเทนฮากมาคุมไทยถาวรครับจะได้รู้เฮ้ยบอสนัทมีคำพูดว่ะ
เฮ้ย
แล้วก็
ยังอยู่
ยังไม่ได้มันสวยครับริมเส้นหักมาแล้วดูที่มีเตอร์
เฮ้ยโคตรสวย เอ้ากูคิดว่าเข้า
นิดออกมาครับด้านบนแล้วเก็บสวยครับมาคืนย้อนกลับมาจังหวะนี้โยกเข้าขวาแล้ว
เรียบ ขออนุญาตหยุดเกมครับ
ใจเย็นจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกับพี่
ใจเย็นใจเย็นทหารคุยกันเลยทหารคุยกันไม่มีไร
ไอ้จ่ามันขอได้โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไร
ไอ้จ่าคิดว่าเขาไปด่าไอ้เฟรม
อ๋อ
แต่เปล่าเขาตะโกนเชียร์ไอ้เฟรม
เขาบอกไอ้เฟรมสู้
ไอ้เฟรมมึงเฮ้ยมึงเอาเดินเต็มที่เลย
ไอ้นี่ ไป
เอาแล้วครับมา3 นาทีมีเท่าไหร่ใส่หมดไอ้คาน
บัต
ไอ้คานมาซบ
ไอ้คาน
จันไร ไอ้ไม่ครับผู้ช่วยเอมีเท่าไหร่งัดออกมาใช้ทั้งหมดครับไม่เป็นไรเพชรบุรีทำให้เขารู้ว่าพวกเราก็มีดีและจากนี้มาปั๊บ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 เรียบ
โก มาแล้วโว้ย
มาละละละวะ
มาแล้วโว้ย
มาละละละวะ
ดีว่ายังไงจับพยายามมาตรงกลางแล้วมีพื้นที่เข้าขวา ฟ้า
You know this, so okay, I'm fine, thank you, and you tomorrow จุ๊บจุ๊บ okay, bye bye, see you again tomorrow and the next week ฮะ
โอ้โห
โอ้โหนี่นะมาเจ้าลุกบอกว่ายอมตัดแกเฮ้ย you calm down
คำดาวฮัล โหล
hey calm down ลุก calm down ลุก
ไอ้ลูกใจเย็น ไอ้ลูกใจเย็น
ไม่เอา เนี่ยใจเย็นๆค่อยๆคุยกันนะ โอ้ยพอแล้วอย่า
อ๋อโอเค
เอาตัวครับผมสงสารเขามากเลยตอนนี้
ใช่ปะ
เพราะว่าผมเนี่ยต้องขับ เขาเรียกว่ากลับคันเดียวกับบางนานนะฮะ
อ๋อ
นะผมขอร้องอะทุกคนนะ
นี่นะฮะอยากจัดเงินแสนนะ
แล้วก็
เรียบ เรียบ ยังอยู่
หมด
เว้ย
ล่อ ไปครับนักกีฬาทั้งสองทีมครับหนักเมาในเกมครับไม่เป็นไรครับไปขอโทษขอโพยกันเนี่ยฮะ
ไปขอโทษกันไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมจบแล้วมิตรภาพที่สวยงามครับ นี่นะครับเกมการกีฬามันต้องอย่างนี้อยู่แล้วครับ ไปขอโทษกันไปลุกไปขอโทษพี่เขาไม่เป็นไรลุกน้อง เราเดี๋ยวต้องเจอกันอีกหลายสนาม
นี่นะฮะมัน จบลงแล้วครับนี่คือความฝันของ เด็กชายคนหนึ่งครับวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยากจะจัดเงินแสนในบ้านตัวเองให้ออกมาดีที่สุด นะฮะ ก็ถือว่าทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วภารกิจทุกอย่างจบแล้วเหลือเพียงแค่หน้าที่สุดท้ายคือการมอบถ้วยรางวัลแล้วทุกท่านครับผมไม่ขออะไรมากครับปรบมือดังๆให้กับจ่านัทสายบันเทิงและวัยรุ่นท่าคอยหน่อยเล่า นี่คือความฝันของวัยรุ่นคนหนึ่งครับที่จะจัดบอลเงินแสนในบ้านให้สำเร็จ นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับผู้จัดการทีมพ่อแม่พี่น้องชาวเพชรบุรีพ่อแม่พี่น้องชาวท่ายางท่าคอยนะครับที่มาช่วยงานมารับผิดชอบงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้จัดการทีมทุกทีมนะครับ16 ทีมนะครับผู้สนับสนุนทุกคนนะครับรวมไปถึงนะครับทีมงานฝ่ายจัดนะครับขอบคุณพี่หนึ่งเชิญโปทีมงานคนขายเสียงนะครับแล้วก็ทุกท่านเลยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อ่ะก็ในลำดับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะ